สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาถ่ายให้ชมกันอีกรอบนะครับกับ ชุดหลวงปู่อ่อนเนื้อผงนะครับ ก็อันนี้เป็น เอามาให้เพื่อนชมก็เป็นสีขาวนะครับเป็นพระปิดตานะครับ จัมโบ้ซึ่งผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะครับ เนื้อผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเนื้อผงพุทธคุณหรือเปล่านะครับแต่เป็นเนื้อสีขาวที่ค่อนข้างมีความหยาบนะครับแล้วก็มีความ ตกมันนะครับตกผลึกน้ำมันนะครับขององค์พระนะครับก็จะทำให้มี เม็ดน้ำมันนะครับเม็ดน้ำมันคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ยนะครับที่เพื่อนเห็นเป็น จุดๆสีน้ำตาลน้ำตาล ออกตามองค์เนื้อผงนะครับ ซึ่งทำให้ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะเนื้อสีขาวนะครับเฉพาะเนื้อสีขาวเนื้อสีอื่นก็มีนะครับแต่ว่าสีขาวจะเห็นเป็นพิเศษแล้วก็สวยเป็นพิเศษนะครับ ก็ อันนี้เป็นพระสิวลีนะครับพระสิวลี เนื้อผง สีขาวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าผงพุทธคุณหรือเปล่านะครับ เรียกว่าเนื้อผงแล้วกันเนาะเนื้อผงสีขาวนะครับ ข้างหลังหลวงปู่อ่อนวัดเนินมะเกลือนะครับ นี่ครับค่อนข้างสวยมากนะครับ ลวดลายพิมพ์ทรงนะครับ ถ้ามาดูด้วยส่องด้วยตัวเองจะ ชื่นชอบมากกว่านี้นะครับ จะสวยมากกว่านี้นะครับคือ ในกล้องก็ได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นปิดตาพิมพ์จัมโบ้นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับน่าจะปี39นะครับอันนี้ นะครับ สีขาวนี่ครับสุดยอดแล้วนะครับ เฉพาะ พระไอ ปิดตาผงพุทธปิดตาเลื่อนสมณศักดิ์นะ พิมพ์นี้นะครับก็มีหลายสีนะครับมีทั้งสี ออกสีดำนะครับออกสี เทานะครับ สี มีหลายสีนะครับมีประมาณ 5-6 สีนะครับ สีขาวสีดำ สีน้ำตาลสีแดง นะครับออกสีเทาๆนะครับ ประมาณ 4-5 สีผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับแต่วันนี้คืออยากจะมา ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับโดยเฉพาะสีขาวนะครับ ราคาเช่าบูชาไม่แพงนะครับไม่แพง อย่างนี้ผมได้มาก็แค่องค์ละ น่าจะองค์ละ100เดียวเองนะครับ เราก็หาองค์สวยๆนะครับเก็บไว้นะครับ เนื้อผงสีขาวมีเม็ดน้ำมันผุดขึ้นมานี่ พิเศษเลยนะครับคือว่า มันได้ความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้ความเป็นธรรมชาติและได้ความเป็นเอกลักษณ์ขององค์พระนะครับ ไม่ใช่ว่าจะผุดขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับก็มีตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ ทำให้ดูมีความเก่าแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับ ก็เลยเอามาถ่ายเพื่อนชมกันนะครับ เป็นพระสิวลีนะครับก็ ท่านจะถือร่มนะครับแล้วก็ มีย่ามมีกาน้ามี เป็นพระธุดงค์นะครับเป็นทรงพระสิวลีธุดงค์นะครับ เหยียบบนผืนแล้วก็มีหญ้าขึ้นด้วยนะครับ ด้านหลังยันนะครับ โอเคนะครับ นี้ก็เลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี39นะครับ ข้างหลังเขียนว่าอะไรไม่แน่ชัดนะครับมีเต็มในวัดเนินมะเกลือนะครับ ปิดตามหาลาภนะครับ ปิดตานี้ก็มีหลายแบบนะครับที่ผมเห็นก็จะมี ปิดตา ทรงสามเหลี่ยมนะครับแต่ผมว่า ปิดตาของหลวงปู่อ่อนก็จะเป็น พิมพ์เลื่อนสมณศักดิ์นะครับที่ว่าดูสวยที่สุดละ ดูอ้วนใหญ่ล่ำแล้วก็สวย นะครับ สีดำค่อนข้างหายากนะครับสีดำ หายากกว่าสีอื่นนะครับ ดำที่มีเอกลักษณ์นะครับ ได้เก็บสีขาวอย่างนี้ที่มีเม็ด น้ำมันผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่าก็ถือว่าสวยงามแล้วนะครับถือว่าสวยงาม ถือว่าสีขาวนี่ก็เป็นสีหนึ่งที่ว่าสวยนะครับสวย ค่อนข้างสวย แต่จริงที่ผมชอบก็คือมีสองสีนะครับคือสีขาวนะครับกับสีดำนะครับ สีอื่นๆก็มีความสวยเหมือนกันแต่ว่า ความรู้สึกผมคือว่าสองสีนี้จะสวยเป็นพิเศษนะครับสีดำกับ สีขาวนะครับ ถ้าส่องดูก็จะมี เนื้อผงมวลสารอะไรมากมายนะครับต้องส่องลงไปในกล้องลึกๆอีกที เดี๋ยวลองดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองลงกล้องดูก็จะเห็นนะครับเม็ด น้ำมันผุดขึ้นมาเต็มเลยนะครับแล้วก็มีมวลสารมากมาย พระ อ้วนป้อมน่าใช้นะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่ดีพอสมควรนะครับ ด้านหลังนี่เป็นเลี่ยมมาแล้วมันก็มีติดกาวมานิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่ายังสวยนะครับสวยมาก นะครับ เม็ด น้ำมันที่ผุดขึ้นมานี่เอกลักษณ์เลยนะครับ ครับเดี๋ยวดูพระสิวลีกันบ้างนะครับ ก็เคยลงแล้วนะครับแต่ว่าอยากทำใหม่นะครับอยากทำมาให้ใหม่ เพราะผมมาเปิดดูแล้ว ชื่นชอบนะครับก็เลยทำลงเพิ่มนะครับ พระสิวลีก็หน้าตาชัดเจนนะครับ หน้าตาชัดเจนด้านโชคลาภ นะครับพระดีแน่นอนนะครับก็อยู่ที่ว่าความสวยแล้วกันนะครับอยู่ที่การเก็บความสวยนะครับ ว่าเราจะหาได้สวยแค่ไหนมีเอกลักษณ์แค่ไหนพระสมบูรณ์พระแตก หรือว่ามีผง มีจุดน้ำมันที่ผุดขึ้นมานี่ ถ้าผุดเยอะพอสมควรอย่างนี้ผมก็ว่า น่าเก็บน่าใช้นะเพราะมันดูเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์ดีนะครับ ถ้าไม่มีก็จะดูเรียบๆไปนะครับแล้วก็ ตามความรู้สึกผมค่านิยม ที่มีแล้วแต่ความชอบด้วยนะครับแต่ผมถ้าเป็น มีเม็ด น้ำมันนี้ผมว่าความรู้สึกผมคือว่าค่านิยมน่าจะสูงกว่านะครับ สูงกว่าที่แบบเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะขาวๆเพียวๆไม่มีเม็ดน้ำมันอะไรปรากฏขึ้นมานะครับ อย่างนี้ก็ ความรู้สึกผมคือว่าค่านิยมน่าจะสูงกว่า ตามความคิดผมเองนะครับ ก็ ให้เพื่อนชมเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเนื้อผงสีขาว วันหน้าถ้ามีสีดำเดี๋ยวจะเอามาโชว์อีกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ